ดูครับสภาพนอน ดูเพื่อน หมดอะไรตายอยากเลย ฮะ คิดถึงหรือเปล่า ไม่ต้องคิดถึงหรอกเอ้ยเดี๋ยวข้ามาแล้ว เดี๋ยวมาสร้างความสนุกให้นะ เข้าใจหรือเปล่า หันมองหน้าหน่อยดิ ดูครับมันทำ เอาลุกมาเร็วๆลุกมา ลุกมานี่มา เขาไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่นะครับนี่ไม่เจอเขาหลายวัน เขาทำเป็นเหมือนกันลืมเลยแล้วยังไงอ่ะ เอา ครับ หลายวันแล้วที่ไม่ได้อยู่กับเขาครับเพิ่งมานี่แหละเพื่อน ดูเพื่อน หลังจากไม่ได้เจอหลายวัน อาการก็จะประมาณนี้ครับ นอนอ้าซ่าเลยเพื่อนดูสิครับเอาลุกหน่อย ลุกอึ๊บเออนั่นเห็นไหม หันดูกล้องหน่อยเออ นั่งดีๆนั่งอย่างนี้แหละเออ นั่งดีๆหน่อย มันเป็นไรล่ะมันไม่มีกำลังใจเหรอ ฮะ ก็นั่งดีๆเออมันไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยครับตั้งแต่เจ้าของกลับบ้านเนี่ย ดูสิครับมันงอย ลอยยังไงก็ไปอย่างนั้นเลยครับดูสิครับ เอ้ยไม่กี่วันนี้เขาก็มาแล้วเว้ย นะ ไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นหรอก ยืนตรงๆนะนั่งตรงๆมันหมดมันหมดความรู้สึก มันหมดกำลังใจอะเพื่อนๆ ดูดิ นั่งดีๆได้ไหมล่ะ รู้แหละ ดูที่เพื่อนๆ ไม่ยอมคุยไม่ยอมอะไรเลย นะ เออ รู้แล้วเว้ย เดี๋ยวคุยกันก่อน คุยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเฮ้ย ไปเที่ยวที่บ้านลุงพรเนาะ ไปเที่ยวกับลุงพรไปไหม เออรู้แล้ว เอ้ยตั้งใจ นี่หน่อยคุยกันหน่อย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาขนมให้กินเอาไหม กินหรือเปล่า ไม่อยากกินอีก รู้สึกว่าเมื่อยล้าแล้ววันนี้เขา <laughs> เขาไม่มีอารมณ์จะรวบเลยเพื่อนๆรู้แหละว่าเขาคิดถึงใครอยู่เขาคิดถึงเจ้าของ <laughs> นะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะ ไปไปใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว อันนี้มา มันเป็นอะไรวะ เออ ไหนหมอดูอาการหน่อย เอ๊ะชีพจรมันก็เต้นปกตินะเฮ้ยมันอะไรเป็นไร หัวใจดิ หัวใจมันก็ปกติว่ะ ท้อง ท้องอืดนิดๆครับ มันเพิ่งกินข้าวอ่ะ ไม่ต้องเศร้าเลยเฮ้ย เดี๋ยวพ่อสิงห์ก็กลับมาไม่กี่วันหรอกเนาะ เดี๋ยวข้าจะมาดูแลเอง ไม่ห่วงหรอก นั่งดีๆเฮ้ยดูอาการให้หมอดูอาการให้เป็นยังไง ดู ดูขนเองเต็มเลย นั่งก่อนนั่งดีๆเออ เออ นะจับเก้าอี้หน่อย เออ ไหนดูหน่อย <laughs> อาการของคนไม่สบายนะครับนี่เพื่อนๆ แต่ตรวจสุขภาพแล้วดูก็มันก็ปกติดีนะ หรือว่ามันเป็นที่สภาพจิตใจเอง นั่งตรงๆอ่ะเออนั่งแบบให้มันมีสมาธิหน่อยนั่งแบบ เออ นั่งเป็นไหมเออ มันก็อย่างว่าเลยเฮ้ย คนมันไม่มีกระจิตกระใจจะร่วมอะไรเนาะ จะพาไปหาหมอดีอ่ะ ต้องล็อก ดู จริงๆเลยรอบก่อนก็อกหักเพิ่งหาย รอบนี้เจ้าของกลับก็เสียใจ ไม่ต้องเสียใจหรอก นี่ก็ยังอยู่กับเองหลายวันอยู่ก่อนที่จะออกป่านะใช่ไหมเลยจะไปเที่ยวป่าด้วย ไปก็ได้ เลยจะไป แต่ว่าเองต้องพรางตัวเป็นสีดำนะเฮ้ย เอาสีมาทาให้ ดูเพื่อน คุยกับเขาแล้วก็คลายเหงาดีนะครับดีมีความสุข นะ หายกันเฮ้ย หายกันหายกัน ใช่ไหม แล้ว สาวๆอะไรเขาก็ไม่อยู่นะครับเขาก็ไปอยู่ กับเอเจ้าของเขาที่ลาพักอยู่เขาก็เลยอยู่เดียวดายแต่แก๊งไอ้ สามชานี่แหละครับที่คุมซอยแถวนี้อยู่มีแต่แก๊งเขานี่แหละแก๊งสาวๆหายกันหมด ก็ น่าจะรออีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็กลับมาก็น่าจะแก๊งนี้ก็น่าจะสดชื่นขึ้นอีก นี่ก็หงอยๆหน่อย ดูดิ อืม ท้องก็ดูสมบูรณ์ดี ดูสิ มันเป็นยังไงอาบน้องอาบน้ำไหมยังเนี่ย เดี๋ยวพาไปอาบน้ำแป๊บเดียว เดี๋ยวพาไปอาบน้ำให้แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเอาใส่ยางเดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บเดียวนี่ว่างนะเพื่อนๆก็เลย มาอาบน้ำให้หมีขาวกันจะได้หายเศร้าหายเครียด ใจเย็นเลย อาบน้ำได้ดูหล่อๆขึ้นนะเข้าใจไหม นั่นแหละยืนดีๆเฉยๆเออ นิสัยดีไว้ให้อาบน้ำก็ไม่ดินเลยใจเย็นหน่อย เดี๋ยว ใส่แชมพูหน่อยจะได้หอม ใส่แชมพูหน่อยเออถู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  ถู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  รอบก่อนก็อาบให้ หลายตัวแล้วรอบนี้ก็เองคิวเขาเองธรรมดาเลยเฮ้ย ได้หอมมันสาวๆจะชอบ นี่ครับเพื่อนๆยามว่างก็อย่างนี้แหละอาบน้ำให้พวกเขาทุกตัวแหละ นอนนั่นดีเออนั่งลงได้ไหมล่ะ เออนั่งลงอย่างนี้เออนั่นแหละ นั่นแหละ เออ เอออย่างนี้แหละ วู้มันช่างสง่ามากเลยสีขาว มันช่างหล่อจริงๆ อ่ะฉีดน้ำเลย แชมพูยี่ห้อดีเว้ยดีจังเลย เห็บหมัดตายหมดเลยว่ะ หมัดหลุดเลยอ่ะดีจริงเลยแชมพูเนี้ย ว่าอยู่เองคัน เห็บอะไรก็ไปหมดเลยนี่ ไม่ดิ้นเลยอ่ะ สดชื่นไหม อ่ะอ่ะอ่ะจะแปรงฟันด้วยเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นน้ำก็ไม่ค่อยไหลอีก ใจเย็นใจเย็น นี่แหละครับเพื่อนๆเป็นเพื่อนร่วมโลกกัน มิตรผายร่วมโลก กำลังแบ่งปันช่วยเหลือกันนะครับ เขาก็เหมือนเราแหละอยากสบายตัวเราก็เหมือนเขา นะ ใกล้สะอาดแล้วเว้ย ใกล้สะอาดแล้วเว้ยฉีดน้ำหน่อย อืม มันหล่ออย่างนี้วะทำไมมันหล่ออย่างนี้วะ หล่อจริงๆเลย เอาน้ำแล้วก็ดูดีขึ้นเลย เดี๋ยวเช็ดตัวก่อน เดียว เดี๋ยว stop ก่อนแป๊บเดียว อาบเสร็จแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งนะครับ อืมเอ้ยสดชื่นไว้สดชื่น สดชื่นมากๆเลย นี่ครับ อยู่กับเราก็นี่แหละเจ้าของไม่อยู่ก็ พวกเราได้เลยครับคนละไม้คนละมือกัน ยามใครว่างก็ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ไม่ก็อาบน้ำให้ เอาเลยสดชื่นกัน เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวใกล้แห้งกันแล้ว ใจเย็นๆนี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปส่งหน้าขนำเลยนะ ดูหน่อย ตรงนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่ ดูโอ้โห มันมีคนลูกเหนือเลยอ่ะ นั่งลงอย่างนี้แหละ เหลือบางสวนยังไม่แห้งเว้ย เหลือบางสวนยังไม่หล่อเว้ย ว่าแล้วก็เหมือนกับลูกชายเลยเนี่ย ก็เหมือนกับลูกชายเลยนะเฮ้ยนี่ นะ เอาตัวสะอาดสะอาดหน่อย ถ้ามีแป้งทาก็ดีด้วยเนาะ ใช่ไหม <sighs> หายเหนื่อยแล้ว มีแรงเลย อย่าไปเล่นดินอีกนะ อาบเสร็จก็อยู่บนนี้แหละให้มันแห้งก่อนค่อยไปนะเข้าใจ รับรอง สาวๆรู้เองอาบน้ำใหม่เดี๋ยวเขาก็มาหาเองแน่ๆแหละ โอเคโอเคอันนี้เลย เดี๋ยวเหลืออีกหลายตัวที่ข้าจะไปอาบน้ำให้ น้องๆก็ยังไม่ได้อาบเลย แค่นี้แหละนั่งลงเออ นอนตรงนี้แหละ ได้ เออสะบัดเข้าไป ไปอยู่นี่แล้วไม่ต้องลง นี่ครับรู้ความนะครับนี่พูดรู้เรื่องกัน อาบน้ำเสร็จแล้วก็สบายเขาแหละเห็นไหม เห็นเขามีหมัดเยอะเลยเขาเกาเขาคันไงก็เลย เอาน้ำยาแชมพูอันนี้หมัดเลยครับมานั้นให้หมัดก็ออกไป ค่อยชั่วหน่อย นานนานนานเออนั่นแหละนั่นแหละ อย่าลงดินนะอยู่ตรงนี้แหละ ครับเพื่อนๆนี่ครับน้ำใจของพวกเรา อยู่ด้วยกัน จะไปหาข้าวให้กินนะ นอนนี่แหละ ลงมา อ๋อนี่เห็นไหมครับเพื่อน นี่ครับน้ำใจของเราแบ่งกันกินไป ไอ้ถ้วยกะละมังนี่ก็กินทั้งคนทั้งหมานี่แหละครับ ไม่ได้ถืออะไรหรอก เดี๋ยวเราก็ล้างสะอาดมากินเหมือนเดิมนั่นแหละ อิ่มไปเดี๋ยวจะไปล้าง เอาให้อิ่มนะไม่อิ่มหรอกคนละนิดคนละหน่อยก็เอาไป ดีกว่าไม่ได้กิน เหลืออยู่ฝั่งนี้สามตัวนะครับไปอยู่ฝั่งน้ำพี่พรอีก หลายตัวอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่พรแกก็ให้ข้าว นี่แหละครับเพื่อนๆให้เราก็ต้องเฝ้า โอ้ใจเย็นๆ ต้องเฝ้า <coughs> ต้องเฝ้าถ้าไม่เฝ้านี่ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันก็หายกันเหมือนเดิมนะอิ่มแล้ว <laughs> เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าใหม่นะครับขอบคุณครับ